สวัสดีครับวันนี้ก็มาเล่นยีน่าชนเลนกับมาจ้านะครับ เกมนี้นี่ผมเลือกมาก่อนนะแล้วมาจ้าเขาหยิบมาปิดโตผมนะ ต้นเกมก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ชนเลนกับมาจ้าไม่ไหวฮะ ต้องเคลียร์ wave ไปก่อนนะทุกคน ฟาร์มปงฟาร์มโปอะไรก่อนนะให้เรามีตังค์นะถ้าสู้ไม่ได้เราก็ไม่สู้ฮะเราก็ไปเล่นเรื่องอื่นแทนนะ ตอนนี้มาจ้าก็ ห้าวเลยแหละกดเลนเลยอะตรงนี้ เขาเจ้าผมเลยแหละ ยกหนึ่งสองเนี่ย ยังไม่ไหวนะ เรารอเคลียร์ให้เขาเคลียร์ก่อนก็ได้นะไม่ต้องรีบ อันแน่ยืนคุมเลยลุงคุมเชิงนะมาจ้า เราก็รอเราอยู่ข้างในก็ได้นะ แล้วรอจบเราพอดีนะ รอเลย เอ็นดอมาแล้วก็เล่นเลยนะหาเล่นเลยหามาจ้าเลยวันนี้ มาจ้าโดนเราเปิดแล้วตรงนี้ฟิกหลบไปไม่หลบนะกด skill หนึ่งหลบไปมาจ้าไม่ได้ฟิก ตอนนี้เราก็เคลียร์ wave ไปฮะจะไปเล่นมังกรนะเอ็นดอก็โป๊กมาจ้าไปก่อน เราก็วิ่งมา ลงไปมังกรเลยนะ เหมือนเราจะเล่นนะฮะแต่ว่ามาจ้าเขาตีหลบไม่ได้นะเราไม่มี ulti นะทำอะไรไม่ได้ เรารอเล่นมังกรเลยนะ ในตอนนี้นะทุกคน เราไปถึงก่อนแน่นอนนะครับเพราะว่าเรามาแล้วไงมาจ้ามาทีหลังเราก็โซนเราได้โซนก่อนนะ มาดักรอตรงนี้เลย ตอนนี้เอดอเปิดมังกรนะ ผมเห็นข้างบนจะเล่นกันนะผมก็เลยวิ่งมาตรงนี้มาซ้อเลยวันนี้เห็นสจวตแหลมอย่างนี้ก็ฟิกยัดเลยแล้วกันนะวุ้ม ก็มาเดสจวตรับไปก่อนหนึ่งตัววันนี้ไถมาแล้วโดนกบนะ ตอนนี้ชิบหายแล้วโดนลุมกระทืบแบบนี้น่าจะไม่รอดฮะ จังหวะนี้เอดอนจะมาช่วยผมเล่นมาจ้านะ ผมก็มายืนดูเชิงก่อนนะตอนนี้ล่อมาจ้าเข้ามาทำทรงแบบเราไม่สู้ฮะมาจ้าเข้ามาไหม ไม่มานะ มาเราก็เคลียร์ wave เลยฮะ เกมแล้วเบล dark ต่อนะ เฮ้ยมาเปล่าไถสวน นี่ไง เฮ้ยไม่มาถ้ามานี่โดนแล้วเมื่อกี้มาโดนเลย มาตีได้ช่วยดอกนะเผื่อคีล่ามาเจิมนะมาเติมนะ มาจริงก็มาคีล่าวัดเชิงหน่อยไหมล่ะแต่วันนี้เก็บ skill ไว้ก่อนนะชาร์จรอเลยวันนี้มาแล้วโดดใส่ยัดไปตรงนี้จุ๊บๆเฮ้ยมันกด skill สองหลบได้ปะ เอาแข็งละน้องแข็งนี้ไม่รอดนะเฮ้ยแม่งเชิงหนาว่ะ วันนี้ไอ้ล่วงอะไรเราเก็บไม่ได้วันนี้สวยแล้วกูแม่งมาลุมกระทืบกูแล้วเหี้ย เฮ้ยแขนมาจ้ามึงมานี่ดิดักรอเลยนะเดี๋ยวมันก็มาแน่มันห้าตัวเนี้ย ยังไงเชื่อมแล้วเชื่อมหลุดจังหวะนี้โดนสไลด์ไถอย่างนี้มันหลบได้นะชัดไม่โดนโดนนิดนึงว่าไงมันจะกลับมาเปล่า เอากลับมานี่ก็โดนดิสวยดิอย่างงี้มาจ้ามาดิเรียบร้อยโอ้ดูแล้วมันกลับมาทำไมไม่มาไอ้นี่นี่มาเนี่ยว่ะคีล่า เออ ไม่เป็นใครกันป้อมกลางนะจังหวะนี้ต้องมาเคลียร์คลิปแล้วก็เหลาป้อมสักหน่อยแล้วกันนะ หายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้ทิ้งป้อมกลางโดนอันนี้ต้องโดนพี่ เก็บสวยอย่างวันนี้เหลาเหลา ถอนเลยป้อมเนี้ย ไม่มีใครมาเอามีลูกเมียมาอยู่มาไม่ทันนะน้องพี่เคลียร์ไปแล้ว ข้างบนมีอะไรบ้างวะเดี๋ยวไปดูดิ เฮ้ยมีกบนี่ว่าไอ้กบเห็นตัวนั้นหลบก่อนรูปไปดูหน่อยน้อง จังหวะนี้เพื่อนจะเล่นนะเอาดิกบทำอะไรหืมไถสไลด์โอ้โหเราเก็บงานไม่ได้จังหวะนี้ เพื่อนจะเล่นต่อเปล่าไม่ต่อออกดีกว่านะฮะนะ เสียป้อมแน่มึงป้อมเนี้ยขอเหล่าป้อมเลยกันนะพวกพี่มาสี่คนวันนี้ ไอ้มาสี่คนนะ อ้าวมาจ้าดูเชิงอ้าไอ้ระดอยยืนคัดไปอยู่นะเมื่อกี้ ไม่งั้นโดนแล้วเมื่อกี้ เราเยอะไงแต่วันนี้มุดมากลางก่อนนะ มาดูดิว่ามีใครแหลมหรือเปล่า หรือมีแหลมแน่นอนจังหวะนี้โดน ไอ้เหี้ยนี่สะบัดกูเหรอฮะอุ้ยไหวแล้วไถอุ้ยหลบไปได้ เอาเอาเหี้ยกบมาไถหลบซีซีก่อนจังหวะนี้โอ้ยขวาก็มีซ้ายก็มีมาตรงนี้ดิโอ้โหประจำตัว ป้อมกลางพี่น้องโอ้ยเอาป้อมกลางกูแหกไปแล้วพวกนี้ เคลียร์ก่อนชาร์จเคลียร์คลิปก่อนจังหวะนี้ ลูเมียมันยืนต้องมองอะไรวะน้องหืมพี่ไม่เอาหรอกพี่เดินก่อนก่อน ตอนนี้ไปดูเชิงข้างล่างก่อนนะ มีใครอยู่หรือเปล่าไม่รู้เลยเคลียร์ wave ล่างดู wave ล่างเข้าไง กบมันจะมาง้อ wave โอ้โหเห็นแล้วลูเมียแม่งตีเปิด map เอ้ยกบไอ้กบเห็นเงาเห็นเงานะ นี่ พวกนี้ จะรวบดูดิมีลูเมียด้วยโอ้โห รอเสิร์ฟดีกว่าเมื่อกี้ เคลียร์ wave นี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปเติมเพื่อน รู้สึกว่าเพื่อนจะบวกกันตรงกลางนะ ลูเมียไปเติมแล้ว เราก็ไปบ้างนะทุกคน อ้าวไอ้ลูเมียโดด position หรือเปล่าตรงนี้ ตรงนี้ผมสไลด์ไปลาดเลยแล้วกันในวันนี้ เพื่อนจะเล่นต่อเปล่า กบรวบไม่โดนนะ งั้นกลับแล้วกันนะไม่เล่นต่อ โอ้โหจะเจอเลือดน้อยๆแบบนี้ต้อง ต้องอยู่ต่อข้างหน่อยนะ ดักดิดักกูก่อน เผื่อมันเดินมาไง มันเดินมาจะได้แบบ ทีเดียวร่วงเลยอย่างเงี้ย ไม่มานะงั้นเราก็กลับดีกว่านะ ไปเคลียร์ creep dark ก่อนแล้วกันนะฝั่งตรงข้ามตี dark ไปนะเมื่อกี้ ตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นนะมาจ้าเข้ามาจิ้ม แอสเซนก้าไป เกือบเตะแอสเซนก้า เราก็เดินไปดูด้วยกันนะ เราเดินไปดูก่อนนะเผื่อเดเผื่อมีจังหวะเข้าอ่าจังหวะนี้เข้าได้นะเออตัวแหลม เอาแปะอย่างนี้ก็เรียบร้อยอยู่แล้วน้องหืมไถฟิกติดไม่มันหลุดไงเมื่อกี้มันหลุดเมื่อกี้ ออกก่อนออกก่อนนะไม่ไหวไม่ไหวแล้ว มาจ้าแม่งแรงเงิน โอ้ย ช็อตนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะต้องออกแล้วเพื่อนไม่ไหว เฮ้ยไอ้กบมันจะเล่นต่อเปล่าวะ รีดีกว่า อยู่ต่อไม่น่าจะรอดนะช็อตนี้เราไปเคลียร์ dark ช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน ระวังหน่อยนะมันจะมานะเพื่อนฝั่งขวาน่ะ เฮ้ยเคลียร์ dark ก่อนแล้วกันนะใจเย็นจะล่วงเพื่อน ดีแล้วไม่ไหวแล้ว เปิดมาก็ไปเช็คแถวนี้ก่อนนะไม่มีใครดักหรือเปล่ามาเคลียร์ wave รอเพื่อนนะ wave บนเข้านะ เพื่อนเราอยู่กลางเหมือนกบเอียงซ้ายเปล่ากบเอาซ้ายกับสจวตนะ มาจ้าอยู่ในป่าแล้วนะ เดินไปทางขวาแล้ว เหมือนเพื่อนเราจะเห็นแล้วนะว่ามันมาแล้วแล้วมีไฟกันตรงนั้น รอเลยเพื่อนอย่าพึ่ง เอารวมตัวกันตรงนั้นนะพวกมึงอะ เอาไงเพื่อน ได้เลยเปล่า อย่างนะเดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนมาจ้า ไอ้ที่มันห้าวไอ้ต้องโดนใบใสปุ๊บมาติดทันติดทันแล้วไงหืมเพื่อนกูมา ไม่ไหวแล้ว เฮ้ยจังหวะนี้ว่าสวยต้องเข้าไปไหนแล้วเอาเฮียแล้วโดนรวบอย่างนี้ลาก่อน กันไว้เพื่อนไหวไหวกันได้ เช็คพับฟ้าที่มีใครตีเอาไอ้กบทำไรจ๊ะนี่ไงโดนพี่ล้าไปดิน้อง <laughs> มันทำอะไรคนเดียวอ่ะเออแอบตีบัฟเฉยเลยกบ มีใครว่าวะไม่มีแล้วโอ้เพื่อนมันเพื่อนมันเปิด dark เลยวะกบไม่อยู่นะแต่มันเปิด dark เฉย ตรงข้ามทีมเรารัดได้ปะวะ ไม่ได้วะ ไม่ต้องรอเซตใหม่นะ ไปเคลียร์บนก่อนแล้วกัน เหมือนจะมีคนอยู่เอลซ้ายนะมันจะมาปิดผมหรือเปล่าผมเดินลงล่างดีกว่าอ้อมลงมาก่อนนะเผื่อเขาว่าปิดเรานะ จังหวะนี้เข้าไปเติมเพื่อนเอ้าตรงกลางหลุดแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้สองตัวนี้มันหลุดมาเนี่ยโดนไอ้กบ เอาสจวตโดนกูแน่วันนี้แหลมขนาดนี้เอ้าเฮียฟิวหลบเอามึงก็ได้กบมึงมานี่รับติดแทนเพื่อนมึงเลยมึงอ่ะ อี จวดรอดไปได้นะมึงเฮ้ยเอ้ยมันจะมามันจะมายังไงอ่ะเฮ้ย ดูเชิงก่อนนะดูเชิงก่อนมันไม่เข้าเราก็ออกก่อนมาใจหลังเพื่อน ตัวนี้มันห้าวตลอดมันต้องโดนแล้วไอ้มาจ้านี่มาทำไมวะเพื่อนหืม หืมมึงล้วงเห็นดีกว่ามึงไปไหนฟิล่า เอาไอ้เหี้ยกูโดนแปะเอาก่อนเอาก่อน เอามาจ้าไม่ใช่อะไรกูมีเคียวน้องนี่ไงนี่ต้องให้รู้เห็นไผ่ซะแล้วฮะ ไม่ดูเคียวพี่อะน้อง แบบนี้ต้องแอบมาขโมย buff สักหน่อยไม่มีใครอยู่ไงอยู่บนกันหมด buff ฟ้าก็เสร็จพี่แล้วนะน้อง มันหายไปไหนกันหมดวะ เคลียร์ป่ามันเลยกันอืม เผาให้หมดป่าจังหวะนี้ อย่าให้เหลือ เอาปูเล็กน้อยปูปูหมดอะไม่สนอะ ดูเมียเดินมา รอเฮ้ยมาจ้ามา โดนไปได้มาจ้าอืมนี่ อันติหลบไปได้นะไอ้มาจ้านี่ อันติแม่นอยู่นะ กลับตั้งหลักก่อนนะเมื่อกี้มัน พลาด skill ไปแล้วนะนำมาดักมาจ้าดูด้วยมันมันห้าวไงตัวเนี้ย ดักเล่นมาดิมันเดินมาแน่ไอเนี้ย มันห้าวเดี๋ยวไปดูมาเลยมาจ้า เข้าไปวุ๊บอ้าวไอ้แค่นี้ อันติทางแล้วชาร์จรอก่อนจังหวะนี้มาดิ หลบ skill ลูเมียแล้วก็พุ่งออกมาไม่ไหวมันแรงเกินในตัวเนี้ยโอ้โหแต่เราดึงไว้นะเพื่อนชนะไฟตรงนั้น มาจ้าต้องกลับไปการนะ เกมนี้ระดอโหดมากทุกคน เก็บหมดที่ฮะ บอกเลยนะ จังหวะที่ผมรีมาเพื่อนก็จะไปจบแล้วนะ ก็เรียบร้อยนะจังหวะนี้ก็ต้องขอบคุณเรดอนะครับเกมนี้ที่เบรกนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ